วันนี้ฟังเพลงร้องสดกับธรรมชาติ ท้องทุ่งนารักคนที่เขารักเราดีกว่า รักคนที่เขา รักเราดีกว่า ชีวา สุขแสน ความรักอันใดไม่แม้น รักกันไปทั่วแดน ไม่แม้นรักจริงหนึ่งคน รักคน เศรษฐี บนความมั่งมี ชีวีสุขล้น ยามร้างรักจางกมล เงินที่เธอเปลอปลน พุ่มพวงมาทวงบุญคุณ โอ้แม่คนดี ขอถามที ในใจโปรดได้การุณ บอกมาสิจะเอาบุญ ผมรักคุณ รักจริงแม่มิ่ง สุดา รักคนที่เขารักเราดีกว่า ขอให้มีความสุขครับ